คนที่มองคนอื่นไม่ดีแสดงว่าใจคนนั้นไม่ดีฟังไว้ให้ดีนะ คนที่ยังเห็นคนอื่นไม่ดีอยู่แสดงว่าใจตัวเองนั่นแหละไม่ดี นะ เพราะมาตรฐานตัวเองเป็นอย่างนั้น เอาตัวเองเป็นมาตรฐานเทียบ ครูบาถึงบอกว่าบุคคลที่เข้าถึงธรรมะโดยเนื้อแท้แล้วใจเป็นธรรมะแล้ว มองไม่เห็นคนชั่วหรอก ไม่มีหรอก มองไม่เห็นหรอกคนชั่ว ในคนคนหนึ่งมีทั้งดีและชั่ว จริงไหม ในคนคนหนึ่งมีทั้งดีและชั่ว ไม่มีใครอยากเลวหรอก นั่นคือธรรมชาติของใจไม่มีใครอยากเลว ทุกคนอยากเป็นคนดี นะ ทุกคนอยากเป็นคนดีทั้งนั้น แม้แต่หมา มันก็อยากเป็นหมาดี มันไม่ได้อยากไปลักขโมยของใครหรอกหมานั่นนะ มันไม่ได้อยากไปกัดกับใครหรอก แม้แต่หมามันก็อยากเป็นหมาดี เพราะธรรมชาติของจิตมันอย่างนั้น แต่ด้วยกำลังของสติมีน้อย อำนาจของสติที่จะหยุดความชั่วนี้มีน้อย จึงทนไม่ได้ ต่อกระแสที่มันบีบคั้นใจ จึงกระทำออกไปในสิ่งที่มันเป็นไปตามอำนาจของกิเลสนั้น แต่บุคคลใดฝึกสติไว้ดีแล้ว นะคนใดที่ฝึกสติไว้ดีจะสามารถมีอำนาจ ของสติเนี่ย จะมีกำลังที่จะหยุดกรรมที่เป็นกรรมชั่วได้ นะทำไม่ได้ กับไม่ทำนี่ต่างกันมาก จริงไหม คนละเรื่องเลยนะทำไม่ได้ เหาะให้ดูหน่อย หายตัวให้ดูหน่อย เนี่ยทำไม่ได้ เนี่ยเอาเหาะให้ดู ทำไม่ได้นี่เรียกว่าทำไม่ได้จนปัญญาจริงๆให้ทำยังไงก็ทำไม่ได้ แต่ไม่ทำเนี่ย ต่างกันนะไม่ทำเนี่ย นะ หยุดเวลาโกรธเนี่ยหยุดพูดเนี่ยหยุดได้ไหม หยุดได้แต่ไม่ทำเฉยๆเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะกำลังสติมันไม่มี กำลังของสติไม่มีอำนาจที่จะมาหยุดกระแสของกิเลสตัวนี้กระแสของอารมณ์ตัวนี้ได้ หากคนมีสติปุ๊บจึงสามารถหยุดอำนาจของอารมณ์ตัวนี้ได้ นะ เพราะอะไรเพราะฝึกจิตไว้ดีแล้ว จิตมีกำลังด้วยอำนาจของสติ เป็นพื้นฐานจึงสามารถหยุดอารมณ์ หยุดกายได้ โกรธอยู่แต่หยุดได้ นะ โกรธถามว่าโกรธไหมโกรธ แต่ก็พอมีกำลังของสติหยุดได้ แต่พอมันโกรธเกินขีดจำกัดของอำนาจของสติมันเหมือนเขื่อนที่ระเบิด เขื่อนมันรับได้แค่นี้ถ้าเปรียบเหมือนเขื่อนนั้นเป็นเหมือนกำลังของสติ มันจะมีขีดจำกัดของมันอยู่ ด้วยน้ำที่มีปริมาณมหาศาลเรียกว่าอำนาจของกิเลสมากกว่าอำนาจของธรรม นะเมื่อกิเลสมากกว่าธรรม กิเลสก็ย่อมชนะ ระเบิดเลยทีนี้ฮะ หน้ามืดตามัวเลยคนโกรธ เพราะอะไรเพราะขาดสติ หน้านี่ดำเลยนะ จากหน้าแดงๆกลายเป็นดำมันมาได้ยังไงเอา นะร้อนไปทั้งกายกายนี่ร้อนไปหมด มันมาจากไหนพลังงานพวกนี้ ฮะเพราะอำนาจของจิตมันถูกบีบคั้นด้วยกิเลสตัณหา